ฝนรุนแรงมากเลยเมื่อกี้ลมพัดก่อนฝนมา กิ่งยางหล่นใส่หลังคาบ้านอาฝั่งนู้นไม่รู้เป็นไงบ้าง โอ้ โอ้โหโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว ไปออกไปก็ไม่ได้ฝนตกมาก ลมแรงมากเมื่อกี้
มันนี่มันหินเลย
พายุเข้า บ้านอาโอ้ตาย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  ทะลุทะลวง ลำบากละฝนก็กำลังลงอีกรอบ
อันไหนตักมาแค่นี้
โอ้ยรถยางทั้งต้นเลย หล่นลงมา เละเลยนะครับ เนี่ยต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านก็อันตรายนะ พอเข้าหน้าฝนลมแรงเนี่ยโอ้ยเสียวทุกวันเลย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ได้ได้จ้าจ้าหนาก้อยน้อยได้มากมาจริง
เอ อ นี่เก็บไปแล้วบางส่วน
จ้าจ้า ตามตัวใหญ่เมืองได้มากไปจริงแบบนี้
นี่ อ่า
ก็ไปทำเรื่องไหนเอาบอกว่าขอได้นะแต่ว่า
อ่า เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะว่ามัน ลมเยอะมากเลย โอ้ยเละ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 
อันแล้ววันส่งเรียนสาลิกามาปลอบใจ ส่งเรียนมา
ฮะ ต้องเรียนแล้ว
นี่ฮะต้นยางถล่มเข้ามาตรงห้องน้ำด้านหลัง เละเลยนะ นั่นนะบ้องใหญ่นั้นเลย โอ้โห สุดจริงๆ อื้อหือ โค่นมาทั้งต้นเลยนะเนี่ย ต้นใหญ่มากนะ ยาวน่าจะเนี่ยสิบแปดเมตรได้มั้งเนี่ย โอ้ย ต้นไม้ใหญ่ระวังเนาะอย่า ต้องรีบเอาออกบ้างนะผมก็กังวลเหมือนกันโอ้โหตรงนั้น เละเละ เละ เละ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  มันเป็นสวนยางอะเนาะต้นไม้มันเยอะ โอเคนะ ปลอดภัยทุกคนนะครับ